I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อายุน้อยแต่ฟอร์มโหด 5 กองกลางตัวรับที่ลิเวอร์พูลล็อกเป้าหากเสียเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญ่ 5 กองกลางหงล็อกเป้าลิเวอร์พูลครับเตรียมต้องหาตัวแทนในแผงกองกลางหลังจากมีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญ่เตรียมที่จะโบกมือลาในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยกัปตันเฮนโดได้รับคำเชิญจากอัลอิติฟากที่อยากได้ตัวมาเสริมความแข็งแกร่งโดยพวกเขาเตรียมที่ยื่นข้อเสนอเย้ายวนใจจำนวน 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 29.40 ล้านบาทให้กับกัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันพิจารณา ขณะที่ฟาบินโญ่ครับสตาร์ชาวบราซิเลียนกำลังตกเป็นเป้าเสริมความแข็งแกร่งของอัลอิติฮัดและพวกเขาก็พร้อมยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ราว 1,680 ล้านบาทเลยทีเดียวแม้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเดอะเรดจะคว้าตัวทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกซบอสไลสองกองกลางชั้นดีมาร่วมทัพก็ตามแต่ถ้าทีมต้องขาดแฮนเดอร์สันกับฟาบินโญ่ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอาจทำให้ทีมต้องประสบปัญหาในแผงมิดฟิลด์ก็ได้ ด้วยเหตุผลนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานสตาฟโค้ชจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทนและจะต้องเป็นนักเตะที่เหมาะสมพร้อมใช้งานในทันทีโดยตอนนี้มีเป้าหมาย 5 รายซึ่งหากได้คนใดคนหนึ่งมาร่วมทัพน่าจะเป็นการปิดช่องโหว่ในแผงมิดฟิลด์ได้ เริ่มต้นที่คนที่ 1 มอยเซกายเซโดอายุ 21 ปี สโมสรต้นสกัดสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ไกเซโดนะครับทำผลงานอย่างโดดเด่นกับไบรตันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้นักเตะได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีขณะที่หงแดงเองก็อยากได้ตัวมาร่วมทัพเพราะถือเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติตามที่แบบเจอร์เก้นคล็อปต้องการอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลคิดหนักก็คือค่าตัวของนักเตะเพราะไบรตันตั้งค่าตัวของมอยเซส ไกเซโดสูงถึง100 ล้านปอนด์ราว 4,200 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยจำนวนเงินมากขนาดนี้คงทำให้บอร์ดบริหารเดอะเรดต้องคิดหนักเลยทีเดียว กระนั้นพวกเขายังไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้นะครับและพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางดีกรีทีมชาติเอลกวาดอร์ให้ได้เนื่องจากนักเตะเต็มไปด้วยคุณภาพและสามารถเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลาและที่สำคัญยังอายุน้อยใช้งานได้อีกนานหลายปี 2. เทิร์นคอฟไมเนอร์อายุ 25 ปีจากสโมสรอัตแลนตาลิเวอร์พูลเคยมีข่าวพัวพันกับเทิร์นคอฟไมเนอร์มาแล้วนะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยสตาร์ลูกหนังชาวฮอลแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะศักยภาพของเขาสามารถที่เข้ามาเติมเต็มแผงกองกลางได้เลยทีเดียว ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หงแดงจะชื่นชอบดาวเตะในวัย 25 ปี เนื่องจากมีศักยภาพที่หลากหลาย โดยเขาเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางที่เล่นได้หลากหลายบทบาทในแดนกลาง ไม่ว่าจะเป็น holding midfield box to box และกองกลางตัวรับก็ได้ จุดเด่นของคอฟไมเนอร์ก็คือสามารถเล่นเกมรุกก็ได้ และช่วยเหลือเกมรับได้ดี นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถในเรื่องการยิงประตู การจ่ายบอลที่แม่นยำ และยังแข็งแกร่งในเกมรับ ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งในการเล่นในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี 3. เคเฟนตูราม อายุ 23 ปี จากสโมสรนีด เดอะเรดกับเคเฟนตูรามมีข่าวผูกพันกันมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ และตอนแรกดูเหมือนว่าโอกาสที่จะคว้านักเตะเลือดเฟรนช์มาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่หลังจากที่ได้ตัวโดมินิก ซบอสไลมาร่วมทีมได้สำเร็จ ความสนใจในตัวตูรามก็ค่อยๆลดลง และฟอร์มของนักเตะดีแค่ไหนสำหรับหนึ่งในลูกชายของลียองตูรามตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส โดยมีศักยภาพเยอะมาก และยังสามารถพัฒนาได้เยอะ และที่สำคัญเขาได้การยกย่องว่าเป็นนิวพาทริกวิเอล่าหลังสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม ด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปี ซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กมาทุกระดับชั้น และติดทีมทัพตะไก่ชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีรูปร่างสูงใหญ่ และมีพละกำลัง โดยทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการตัดเกมและเติมเกมรุก และยังมีการเพรสซิ่งที่ยอดเยี่ยมเมื่อเสียบอล จะวิ่งไล่เอาบอลขึ้นมาในทันที ซึ่งเข้ากับสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างดีอีกด้วย 4. โรมิโอลาเวีย อายุ 19 ปีจากสโมสรเซาแธมป์ตัน ชื่อของโรเมโอลาเวียอยู่ในลิสต์ที่เจอร์เก้นคล็อปอยากได้ตัวมานานแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิก ซบอสไล ไปแล้วก็ตามนะครับ โดยหนึ่งในเหตุผลสำคัญเพราะนักเตะรายนี้มีอายุน้อย แต่ผลงานเก่งเกินตัว ลาเวียเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงในวัยเพียงแค่ 19 ปี เขายังสามารถพัฒนาฟอร์มเก่ง และฟอร์มการเล่นได้อีกเพียบ ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้นักเตะเป็นที่หมายปองของหลายๆทีม และที่สำคัญการที่เซาท์แฮมป์ตันตกชั้น ยิ่งจะทำให้โอกาสในการคว้าตัวมาร่วมทัพก็มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โดยมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมแม้จะอายุน้อยแต่ผลงานไม่ธรรมดา และสามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่ง และที่สำคัญนักเตะยังมีความว่องไวเอาตัวรอดเก่ง ไม่มีอาการตื่นกลัวเวลาที่ตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน เป็นผู้เล่นที่อยากจะเอาชนะเวลาที่เข้าปะทะกัน คุณสมบัติแบบนี้เหมาะกับการเป็นทายาทของฟาบินโญ่จริงๆนะฮะ 5. มานูโคเน่อายุ 23 ปีนะครับจากสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัค หนึ่งในแข้งอนาคตของวงการลูกหนังเมืองน้ำหอมอีกคนนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปจับตามองเพราะนักเตะพัฒนาการที่โดดเด่นมากๆและที่สำคัญยังเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยซึ่งนี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้นายใหญ่เยอรมันสนใจแข้งรายนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องคิดหนักก็คือโคเน่เพิ่งจะได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าจากการลงเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโร อยู่ 21 ปีแต่การนั้นก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะจะหลุดจากความสนใจของกุนซือชาวเยอรมันเนื่องจากสภาพของเขาถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวคนนี้อายุน้อยครับแต่มีประสบการณ์ในเกมระดับบุนเดสกาเยอรมันมาแล้วถึง2 ปีฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนอกจากนี้ความโดดเด่นของนักเตะก็ไม่ใช่แค่เล่นเกมรับได้แข็งแกร่งเท่านั้นเกมรุกก็ยังโดดเด่นได้หลายเท่าก็ได้กระเสียยิ่งไปกว่านั้นเขาก็เป็นแฟนบอลตัวยงของหงแดงซะด้วยงานนี้ถ้าหากได้ตัวมาร่วมทัพก็คงเหมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับโคเน่ เจอร์เก้นคล็อปพูดถึงการซ้อมในขั้นตอนต่อไปของลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลพูดถึงการซ้อมในขั้นตอนต่อไปของหงแดงหลังจากผ่านสัปดาห์แรกที่เน้นหนักทางด้านกายภาพและเทคนิค กุนบอลหงแดงกลับมาซ้อม pre-season กันไปแล้วนะครับถึงวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วที่เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาพูดถึงการซ้อมที่ผ่านมาและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ มีส่วนสำคัญทางกายภาพที่เราไม่อาจมองข้ามในเรื่องนี้เราจะไม่มองข้ามเจอร์เก้นคล็อปกล่าวมีส่วนสำคัญทางด้านแท็กติกและเมื่อคุณต้องวิ่งอะไรต่างๆแล้ว คุณก็ต้องทำหลายอย่างในด้านของเทคนิคเช่นกัน เพราะว่าเทคนิคก็เรื่องหนึ่งเทคนิคตอนที่คุณหมดแรงเล็กน้อยเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือสิ่งที่เราทำมันจะเข้มข้นและตรงนี้ก็มีหลายๆอย่างแต่เราก็เคยพูดในปีที่แล้วเราเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ไปแล้วตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนนี้เราทำงานไปตามวิธีการที่เราต้องการจัดเล่นวิธีการที่เราต้องการจะเซตไว้วิธีการที่เราสามารถจัดทีมแตกต่างกันออกไปยืดหยุ่นขึ้นและอะไรทุกอย่างเหล่านี้ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยในเรื่องนี้มันเริ่มต้นไปแล้วถ้าคุณได้ดูการซ้อมคุณก็อาจจะมองเห็นมันมี 2-3 ปัจจัยที่เราต้องการอยู่เสมอเพราะว่ามันไม่ได้สร้างความแตกต่างไม่ว่าเราจะเล่นแบบไหนการ counter pressing จะเป็นส่วนสำคัญมากผมหวังว่าเราไม่ต้องใช้มันบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าผมอยากให้เราเก็บบอลไว้กับตัวเองเพราะว่าผมอยากให้เราเก็บบอลและหลังจากนั้นในตอนสุดท้ายของการครองบอลก็คือการยิงประตูให้ตุงตะข่าย มันไม่ได้ออกมาอย่างนั้นตลอดดังนั้นสำหรับเรื่องนี้เราต้องทำงานกับมันเราต้องทำงานในส่วนของเกมรับในส่วนของเกมรุกเรารู้ปัญหาของเราและนั่นคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขไม่ใช่ชี้นิ้วทั้งวันแล้วบอกว่านั่นไม่ดีนี่ไม่ดีไม่เราเริ่มต้นจากมุมมองเฉพาะและจากตอนนั้นเราก็แค่ผ่านเรื่องต่างๆไปอีกครั้งกับนักเตะบางคนที่รู้อยู่แล้วและนักเตะอีกคนที่ไม่เคยได้ยินมันบ่อยๆสุดท้ายเราจะอยู่ในจุดที่ดี จอห์น อริดเข้าใจได้ทำไมเจอราร์ดถึงไปรับงานที่ซาอุ จอห์น อริดนะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลเข้าใจได้ว่าทำไมสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ถึงไปรับงานคุมทีมอัลอิตติฟักในลีกซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องเงินหรือการสร้างชื่อในฐานะผู้จัดการทีม อัลริดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเจอราร์ดผ่านคอลัมนิสต์ที่ซันเดย์เวิลด์ ความทะเยอทะยานทางด้านกีฬาควรมาก่อนเรื่องเงินเมื่อคุณอยู่ในช่วงที่เล่นดีที่สุดนักเตะอย่างบ๊อบบี้เฟอร์มิโนมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะเพิ่มรายได้ของเขาและรับเงินที่ซาอุดิอาระเบีย ตอนนั้นอย่างโรนัลโดและเจอราร์ดอาจไม่ต้องการเงินอีกต่อไปแล้วเพราะพวกเขาอยู่ในยุคที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลแต่การปฏิเสธข้อเสนอระดับที่มาจากซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะมันสามารถรับประกันได้เลยว่าคนรุ่นหลังในครอบครัวของคุณอาจจะปลอดภัยในเรื่องของการเงินและนั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนสตีวีอาจไม่ได้จินตนาการว่าก้าวต่อไปในอาชีพผู้บริหารของเขาจะอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียขนาดผมเองก็ยังไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยว่าจะได้เล่นให้กับเรอัลโซซิดัดหลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรในวัยเด็กของผมอย่างลิเวอร์พูลอาริกเคยย้ายไปเล่นในสเปนกับเรอัลโซซิดัด ชื่อของสตีเวนเจอราร์ดโด่งดังไปทั่วโลกและซาอุดิอาระเบียรู้ถึงพลังของการมีคนแบบเขาในลีกของพวกเขาจากมุมมองของสตีวีเขายังคงมีความฝันที่จะได้คุมทีมลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่งและประสบการณ์ในซาอุดิอาระเบียนี้จะทำให้เขามีมุมมองใหม่ๆที่เขาสามารถเพิ่มเข้าไปในส่วนผสมสำหรับอะไรก็ตามที่ตามมาหลังจากนั้น ใครจะไปรู้สตีวีสามารถยกระดับชื่อเสียงทางด้านการบริหารของเขาในบทบาทใหม่ของเขาและในอีกไม่กี่ปีความคิดที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียจนกลายเป็นบรรทัดฐานของเหล่านักฟุตบอล ไอเดียเทคลิเวอร์พูลของ FSG ถูกจุดประกายโดยเด็กหงส์ในบริษัท จูลี่สวินฮาร์ดนะครับผู้บริหารของทีมบอสตันเรดช็อคเปิดเผยว่าแนวคิดในการซื้อสโมสรลิเวอร์พูลของเฟอร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปเมื่อปี 2010 เกิดขึ้นจากการจุดประกายโดยแฟนบอลที่คลั่งไคล้หงส์แดงที่อยู่ในแผนกดูแลผู้สนับสนุนของพวกเขานี่เอง เฟอร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปซึ่งเป็นเจ้าของทีมเดียวกับบอสตันเรดช็อคซึ่งนำมาโดยจอห์น ดับเบิลยูเฮนรี่ได้เข้ามาเทคสโมสรลิเวอร์พูลได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับจากยอดยินเล็กและทอมฮิกในปี 2010 เราอยู่ในธุรกิจที่สร้างมูลค่าระยะยาวให้กับหุ้นส่วนของเราไม่ใช่การประมาณกระแสเงินสดไตรมาสต่อไตรมาสสวินฮาร์ดซึ่งมีตำแหน่งนายใหญ่ในฐานะผู้บริหารการเงินของเรดช็อคเผยความลับส่วนหนึ่งของเฟเวสปอร์ตกรุ๊ปก็คือการลงทุนในทรัพย์สินที่มีอยู่มูลค่าสูงและมั่นคงที่เป็นแฟนของเราให้ความสนใจที่จริงจังเพื่อให้เราสามารถชนะได้ แต่ยังลงทุนในสถานที่ของพวกเขาด้วยความสวยงามของเฟเวสปอร์ตกรุ๊ปคือเรารู้สึกว่าเราสามารถทำทุกอย่างได้ ตราบใดที่โอกาสในการเติบโตสอดคล้องกับเกณฑ์ที่ครอบคลุมของเราซึ่งเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงและมั่นคงโดยธรรมชาติโอกาสที่ดีในการฟื้นฟูสร้างใหม่หรือปรับปรุงสถานที่อาจจะต้องการดูแลเอาใจใส่และเรารู้สึกว่าเฟเวสวกรุ๊ปสามารถเพิ่มเติมและเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่เราจะดู สโมสรเหล่านี้ต้องการการลงทุนจำนวนมากเราพยายามที่จะไปจัดระเบียบวินัยไหมแน่นอนเราจำเป็นจะต้องใช้จ่ายในพื้นที่ของการพัฒนาผู้เล่นกับคนที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยสัญญาหรือการย้ายทีมเมื่อพูดถึงฟุตบอลระดับโลกเราเริ่มดูลิเวอร์พูลในเดือนสิงหาคมปี 2010 อีเมลถูกส่งมาจากแฟนบอลที่คลั่งไคล้ลิเวอร์พูลที่ทำงานในแผนกดูแลผู้สนับสนุนของเรา 3 เดือนต่อมาเราเป็นเจ้าของสโมสรและแม้ว่าไม่มีแผนเชิงกลยุทธ์ในการหาทีมหรือสถานที่ใหม่แต่สิ่งต่างๆอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรอบๆที่นี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 กรกฎาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ